สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับ ก็มี พี่น้องนะครับที่ อยู่ใกล้ๆนะครับ สอบถามมาว่า ดอกลำโพงถ้าเราจะใช้เนี่ยจะใช้เป็นขอบโดนัทหรือขอบแข็ง อันนี้พูดถึงลำโพง ลำโพงขนาดเล็กที่เราจะเอามาทำตู้ซับเบสนะครับ ตู้ซับเบสเล็กก็คือ สิบ นิ้ว แปด นิ้ว หรือ สิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่งมันมีขอบโดนัทขายนะครับ ขอบโดนัทความแตกต่างนะครับ มาดูลักษณะของอ ดอกลำโพงขอบโดนัทนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปกลมๆโค้งมนเป็นเป็นลูกโดนัท มองแล้วจะสวยงามนะครับ ส่วนขอบแข็งมันก็จะเป็นร่องอขอเรียกว่าเป็นขอบแข็งนะครับร่องร่องเหลี่ยมอย่างนี้ อ่าตัวนี้มันจะแข็งนะครับ มันจะแข็ง ไอ้ตัวขอบโดนัทเนี่ยมันจะนิ่มเห็นไหมครับ มันจะนิ่ม นะครับ อ่าทีนี้อ่า นี่คือความแตกต่างทางด้านกายภาพนะครับ ทีนี้อ่าความนิยมหลักนิยมหรือความนิยมในการทำเนี่ยนะครับ ขอบโดนัทเนี่ยส่วนมากจะออกแบบมาสำหรับทำ ตู้ ดอกลำโพงสำหรับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ ซึ่งมันจะอยู่ในห้อง ห้องที่มีจำกัดพื้นที่นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์นั้นนะครับ จะแตกต่างกับเครื่องเสียง นอกบ้านหรือว่าเครื่องเสียงกลางแจ้งอย่างนี้นะครับ มันก็เลย การผลิตส่วนมากจะผลิตที่ สี่ โอห์มนะครับ สี่ โอห์มนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์นั้นจะใช้ สี่ โอห์ม เมื่อพ่วงกันก็จะเหลือ สอง โอห์ม หนึ่ง โอห์มอย่างนี้ ซึ่งเขาขับยังไงมันก็ดังเพราะว่าห้องมันห้องมันแคบนะครับ ห้องมันแคบ อ่า ปัจจัยของของมันก็คือพื้นที่นะครับ ทีนี้อ่าขอบ ขอบแข็งเนี่ยเอ้ยขอบอ่อนเนี่ยขอบอ่อนเนี่ย มันจะให้ความนุ่มนวลนะครับ ให้ความนุ่มนวล ของเสียงนะครับ ความถี่มันจะลงได้ลึกกว่านะครับ บางยี่ห้อเนี่ยจะลงไปถึง ยี่สิบห้า เลยนะครับ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ ส่วนขอบแข็ง ส่วนมากนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบ สี่สิบ นะครับ สามสิบ สี่สิบ หรือ หกสิบ นะครับ ในการผลิตนะครับ ขอบแข็งในส่วนมากจะผลิตที่ แปด โอห์มนะครับ ซึ่ง มักจะนำมาใช้กับ ระบบเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ตัวนี้นิยมใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ตัวนี้นิยมใช้กับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เครื่องเสียงกลางแจ้งนั้นอดอก สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว จะนิยมนิยมทำเสียงกลางนะครับ mid low mid high นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางกลางสูงกลางต่ำนะครับ กลางต่ำก็คือใช้กับเป็นตู้ที่ ขับ full range ขับ full range ก็คือขับทั้ง ขับทั้งเสียงกลางเสียงแหลม เสียงเบสในตัวเดียวกันนะครับเป็นใช้ตู้สำหรับประชาสัมพันธ์ตู้งานทั่วไปตู้บ้านนะครับ ออกทั้งเบส เบสก็จะใช้ระบบ ไฮไฮเบสนะครับ นะครับ ส่วน ส่วนโดนัทเนี่ยนิยมใช้ทำเป็นตู้ซับเบส ซับเบสของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี่นิยมเอามาทำ นิยมเอามาทำตู้บลูทูธนะครับมันจะมีลักษณะเล็กๆเครื่องเสียง เหมือนเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ตู้บลูทูธเนี่ย ถ้าเป็นตู้เล็กๆเนี่ย ฟังในห้องเนี่ย ฟังอยู่หน้าบ้านเนี่ยเสียงนุ่มหวานเพราะนะครับเสียงมันนุ่มนะครับ เสียงมันนุ่มนวลลงลึกนะครับแต่ถ้าเปิดดัง ไม่เพราะนะครับเปิดดังมันจะรำคาญนะครับเพราะว่าเสียงความคมชัดความคมชัดมันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ นะครับตัวนี้ ถ้าเปิดถ้าทำเป็นเครื่องเสียงบลูทูธมันจะแทบขับไม่ออกนะครับมันจะ ความต้านทานมันแปดโอห์มเนี่ย มันจะขับแทบไม่ออกนอกจากว่าใช้ ใช้ power ที่กำลังสูงกว่าส่วนมากส่วนมาก power Bluetooth เนี่ย จะมีกำลังขับอยู่ที่สิบห้าวัตต์สามสิบวัตต์นะครับไม่ นอกจากใหญ่จริงจะเป็นหกสิบวัตต์อย่างนี้นะครับถ้าหกสิบวัตต์ขึ้นไปเนี่ยจะขับตัวนี้ออกนะครับแต่ถ้าสามสิบวัตต์เนี่ยจะขับไม่ออกแต่ตัวนี้จะขับออกเพราะว่า ส่วนมากเขาจะเป็นอ่าสี่โอห์มถ้าเป็นไว้ ไว้สองไว้เนี่ยก็จะเหลือสองโอห์มนะครับเห็นไหมครับ อ่าไว้สองไว้ส่วนมากมันจะมีอ่าเครื่องเสียงอ่าดอกลำโพงรถยนต์มันจะมีสองไว้นะครับส่วนมากเลยนะ อ่ามันจะเหลือสองโอห์ม นะครับ ถ้าพ่วงสองดอกก็จะเหลือหนึ่งโอห์มซึ่งดอกรถยนต์เนี่ยขับสบายสบายพอแอมรถยนต์เนี่ยขับหนึ่งโอห์มสบายสบายเพราะว่า เขาออกแบบมาสำหรับห้องแคบๆนะครับ แต่เอาไป ใช้ ใช้กับแอมเครื่องเสียงกลางแจ้งแอมใหญ่ได้ไหม ถามว่าได้นะครับแต่ไม่ดีนะครับแต่ไม่ดี ตัวนี้เอาไปเล่นกลางแจ้งนี่มีปัญหานะครับขอบเนี่ยจะ อ่าจะเสื่อมเร็วนะครับเสื่อมเร็ว กลางแจ้งเนี่ยถ้าอัดเสียงเนี่ยเสียงพุ่งเสียงเสียงที่จะพุ่งออกมาแล้วก็ คมชัดเนี่ยก็จะเป็นขอบแข็งนะครับขอบแข็งเนี่ย อ่ามันจะอัดเสียงได้คมชัดกว่า อ่า มันแตกต่างความนุ่มนวลที่อยู่ในบ้านกับในรถนะครับ ถ้าขอบแข็งเนี่ย ความคมชัดเนี่ย มันถึงทำงานคนละหน้าที่นะครับ หลายๆคนที่ถามผมมาว่า ตัวนี้มันสวยอ่ามันสวยก็จริงนะครับมันสวย ถ้าเกิดท่านมีวัตถุประสงค์ที่จะใช้ใส่ดอกแปดดอกสิบทำซับวูเฟอร์ฟังในบ้านเนี่ยโอเคแนะนำเลยนะครับ แต่ ถ้าเมื่อไหร่ท่านยกออกกลางแจ้งนะครับท่านต้องการสิบสองนิ้วเบสสิบสองนิ้วเบสอะไร อ่า เบสสิบนิ้วสิบสองนิ้วอยากได้อัดหนักๆไปฟังกลางแจ้ง ต้องใช้ขอบแข็งนะครับต้องใช้ขอบแข็ง มันต่างกันตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ได้ความสวยงามได้ความนุ่มนวลสำหรับในพื้นที่แคบๆนะครับ ให้เสียงหวานมากนะครับรถยนต์ เราจะสังเกตเห็นเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย เอ๊ะทำไมเสียงมันออกนุ่มนวล สบายหูจังเลย เนี่ยนะครับตัวนี้เพราะว่าเขาลงความถี่ได้ลึกได้ต่ำ ความถี่เบสนะครับ แต่ถ้าเอามาทำเสียงกลางมันก็ไม่ได้อีกนะครับมันก็ไม่เหมาะครับตัวนี้ทำได้ทั้งเบสทั้งกลางเลย นะขอบแข็งเนี่ย เบสกลางแหลมเบสกลางเนี่ยมันรับได้หมดนะครับเพราะว่า ส่วนมากตู้ลำโพง พี เอส เนี่ย ใช้ได้ทั้งเอ่อเขาจะเอามาใช้ทั้งงาน full range และงาน กลางแหลมทั่วไปนะครับ งาน กลางแจ้งเนี่ยจะใช้ขอบแข็งหมดเลย นะครับ แม้ บางคนรักขอบอ่อนมากๆนะเอามาทำกลางแหลม ไม่เกินสองปีนะครับยุ่ยนะครับตัวนี้จะอยู่ได้ได้เกินสองปีนะครับ ยกเว้นเราซื้อมามือสองเราก็ต้องเปลี่ยนกลวยเสียเสียเงินเปลี่ยนกลวย นะครับกลวยนี่มีผลนะครับกับเสียง อย่าคิดว่าท่านซื้อของมือสองมาแล้วจะได้ของถูกนะครับถึงจะซื้อมาสมมติว่าซื้อมาใบละสองร้อยท่านไปเปลี่ยนกลวยก็ สามถึงห้าร้อยอยู่ดีนะครับถ้าท่านไม่เปลี่ยนกลวยท่านก็ฟังของ ผุๆอยู่ดีนะครับ เสียงมันก็ไม่คมชัดนะครับเสียงคมชัดเออกลวยมีผลมากในด้านความคมชัดของเสียงนะครับ อันนี้คือมาพูดกันเล่นๆนะครับสำหรับใครมี มีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือว่ามีหลักการนะครับหลักการที่แตกต่าง แต่หลักการที่ มันเขียนไว้ในตำราก็คือตัวนี้ ให้ความลงอ่าลงลึกในด้านความถี่เบสให้ความนุ่มนวลในพื้นที่ ที่จำกัดนะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าทำทำซับกลางแจ้งควรจะใช้ตัวนี้แล้วเพิ่มขนาดไว้นะครับ ที่ท่านเห็นเขาเขียนว่า สองพัน วัตต์ สามพัน วัตต์อะไรในโฆษณา ในตลาดโซเชียลมีเดียนะครับ มันจะเป็นวัตต์ที่หนึ่งโอห์มนะครับหนึ่งโอห์มนะครับรองรับหนึ่งโอห์มนะครับสมมติว่า สองพัน วัตต์อย่างเงี้ยแต่เขาไม่บอกโอห์มนะครับ อ่าถ้าเกิดว่า สามพัน วัตต์ แปด โอห์มเนี่ย วอยมันควรจะ ขนาดไหนท่านคิดเอานะครับ อ่า อ่า ถ้า สามพัน วัตต์ แปด โอห์มอะดอก ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ดอก สิบแปด นิ้วอย่างเงี้ย ไว้ หก นิ้ว ไว้ ห้า นิ้ว สี่ นิ้ว สอง ชั้นอย่างเงี้ย <coughs> นะครับ ถ้าเป็นดอก แปด นิ้ว สิบ นิ้ว สองพัน วัตต์ สามพัน วัตต์เนี่ยก็คือ หนึ่ง โอห์มนะครับ หนึ่ง โอห์ม ขั้นต้นสันนิษฐานว่า หนึ่ง โอห์มนะครับ รองลงมาก็ สอง โอห์มนะครับ เป็นไปไม่ได้ สองพัน วัตต์ที่ไว้คอย สาม นิ้ว สอง นิ้วครึ่ง <laughs> นะครับ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากคนที่จะ ตั้งใจผลิตไว้คอยออกมาให้ใหญ่ขนาดนั้น นะครับ มาคลายปัญหาข้อข้องใจกันเล็กๆน้อยๆนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นดีๆ มีประสบการณ์หรือมีอะไรที่ โดดเด่นนะครับ ก็ ฝากนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม